สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัครพัฒน์ลายตลับนะครับ หรือกาเหว่าครับ ก็ได้ผันชีวิตตัวเองมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันหนึ่งพช.ได้เปิดโอกาสให้อบรมโคกหนองนา ผมเป็นคนแรก ที่สมัครเข้าไปเรียนตลอดระยะเวลา ห้าวันสี่คืน หลังจากนั้นวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ผมก็เริ่มทำทันที โดยออกแบบโคกหนองนาขุดคลองไส้ไก่เป็นเลขเก้า ใช้ วิธี ตามศาสตร์พระราชาที่มีมากกว่า หมื่นศาสตร์ มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับภูมิศาสตร์ แล้วก็บวกกับภูมิปัญญาของปราชญ์ชาวบ้าน ผู้แก่ผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ในฟาร์มนี้เราไม่เคยใช้สารเคมีมาร่วมสิบปี เราพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นได้ว่าการทำนาหรือปลูกผักหรือใช้ชีวิตแบบชาวบ้านแบบเดิมๆมันยั่งยืน เมื่อเราเริ่มทำเป็นตัวอย่างปุ๊บเนี่ยฮะก็เริ่มมีคนทำตาม ในชุมชนผมทุกๆหลังคาเรือนนะครับเริ่มปลูกพืชผักสวนครัวทานกันเองแล้ว วันนี้เรามีการต่อยอดมีผลิตผลผลิตภัณฑ์ ขายสู่ผู้บริโภคคนที่รักษาสุขภาพ ที่นี่เราออกแบบโคกหนองนาตามภูมิศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศทางลมจำนวนน้ำที่เราต้องเก็บกักไว้ใช้ในหน้าแล้งที่เด่นๆที่นี่ก็คือเรื่องของกิจกรรมเล่นโคลนโยนกล้า เพราะว่าเราจะนำเด็กๆนะครับมาปลูกข้าวทุกคนต้องเคยกินข้าว แต่น้อยคนครับที่จะกินข้าวที่ตัวเองปลูก เราก็เลยให้เขามาเรียนรู้วิธีการปลูกข้าวซึ่งเป็นเมนหลัก แล้วก็เรื่องของการออกแบบพื้นที่โคกหนองนาเรามีทั้งพืชระยะสั้นพืชระยะยาวพืชระยะกลางที่จะให้ทุกคนมาเรียนรู้เราเอาควายมาเลี้ยงให้เด็กดูให้มาสัมผัสหนึ่งคือวัฒนธรรมการไถนาด้วยควายการลากเกวียนนะครับนี่คือเป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่ในฟาร์มสองคือเราได้มูลเขามา สามคือเราได้ต่อยอดเพราะว่าปัจจุบันนี้ควายถือว่าเป็นสัตว์อนุรักษ์และมีหลายสายพันธุ์เราก็พัฒนาเรื่อยๆสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวควายได้ด้วยครับ พืชหลักที่เป็น main product ของฟาร์มสุขทวีก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่คือ เป็นข้าวที่เราไม่เคยใส่ปุ๋ยแม้แต่เม็ดเดียว เพราะว่าดินเราสมบูรณ์แล้ว ที่เหลือคืออยู่ระยะปรับเปลี่ยน เช่นมะพร้าว มะม่วง ละมุด ส้มโอ พืชผักสวนครัว ไม้ระดับกลาง ไม้ที่เราหากินทุกวันก็เช่น ผักบุ้ง มะเขือ พริก ตะไคร้ กะเพรา โหระพา แค พวกนี้เราปลูกทุกอย่างครับ เราจะมีพืชผัก ผลไม้หมุนเวียนตามฤดูกาล ณ วันนี้รายได้เราไม่เท่ากับพนักงานออฟฟิศ เงินคงเหลือมันเท่ากับรายได้ลบด้วยรายจ่าย วันนี้ รายได้เราลดลง แต่เรารายจ่ายเราแทบไม่มี ดังนั้นเงินคงเหลือเรามีมากกว่าครับ ตามหลักของศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล ออกแบบจริงๆแล้วมาจากพื้นฐานการใช้ชีวิตในอดีต เรา เข้าสู่ยุคของความเจริญมากเกินไป เลยลืมพื้นฐานชีวิตความเป็นอยู่เมื่อดั้งเดิม ทุกวันเนี่ยเราเรียนเพื่อหา วิชาชีพ แต่เราลืมเรียนวิชาเพื่อหาเลี้ยงชีพ ดังนั้นคือผมมองว่าทุกคนมีความสามารถแน่นอน สิ่งพวกนี้มันอยู่รอบตัวเรา ทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณ หน่วยงานกรมการพัฒนาชุมชนที่ท่านให้โอกาส ผมได้ มาแสดงความคิด แล้วก็แสดงถึงความสุขที่ผมมี แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุข ด้วยมือที่ทุกคนได้ร่วมสร้าง ต้องขอขอบคุณ ศาสตร์พระราชาของรัชกาลที่เก้า และการทำต่อยอดสืบสาน จากรัชกาลที่สิบที่ พระองค์ เล็งเห็นความสำคัญความเป็นอยู่ ของพวกเราชาวเกษตรกร ขอให้ พวกเราสืบสานศาสตร์พระราชานี้เพื่อความยั่งยืนครับ